ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาว Leo Life ทุกท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอระบบ แข่งรถเดิมพันเงินนะครับผม ก็ระบบการเดิมพันก็คือให้คุณฝากเงินไว้ที่คนกลางก็ได้สักคนหนึ่งนะฮะ ก็ F2 ลากเงิน แล้วก็ให้ก็ฝากเงินเดิมพันไว้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ โอเค มาอย่างแรกเลยให้ทำการพิมพ์คำว่า race record R E C O D race record record อะไรก็แล้วแต่จะเรียกฮะ แล้วก็กด enter ไปปุ๊บ เห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้เราทำการเปิดแมป ไม่ใครวะ นั่นใครอะ มาช่างมัน โอเค เปิดแมปขึ้นมาให้ทำการ มาร์กตำแหน่งที่ท่านต้องการจะให้เป็นเส้นทางที่ท่านจะแข่งไป เช่น ผมมาตรงนี้ปุ๊บ เลี้ยวหน่อย เลี้ยวปุ๊บ แล้วนี่กลับมา อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน โอเคนะฮะ ตามนี้ ก็ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราพิมพ์การ save race save space bar ตามด้วยชื่อที่เราต้องการ เช่นผมจะเป็น xd โอเค ก็เป็นบันทึก xd นะฮะ แล้ว หากเราทำการจะเริ่มให้พิมพ์ทำการ race load ตามด้วยคำว่า xd ที่เราบันทึกไว้นั่นเองนะฮะ load xd เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นว่าโหลดการแข่ง xd xd โอเค แล้วทำการพิมพ์ race start ตามด้วยเงินที่ท่านเขียนไว้จะเดิมพันอะไรก็ตามแต่นะฮะเช่นผมก็ใส่ไป5,000ปั๊บ มันจะขึ้นมานะฮะ เดิมพันการแข่งด้วยเงิน 5,000 บาท ซึ่งแข่งไปก็ไม่ได้ตังค์หรอก ซึ่งเงินก็ไปใส่กับคนกลางกันเอง ก็กด E เพื่อเข้าการแข่ง การแข่งก็จะเริ่มในอีก 17 วิ นะครับผม เสร็จแล้วก็รอไป พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
5 4 3 2 1 go โอ้ย เบียดหาพ่อเลย ด่าสตินี่ จริงๆเลยสัตว์ กูขอสาบแช่งให้รถมึงล้มนะไอ้เวร ไอ้เหี้ย ครับเสร็จแล้วก็จะชนะตามนี้ ก็ไปลองเล่นกันดูเองนะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมาตอบ